นิทานความรูส้สำหรับเด็กประถมศึกษาเรื่องการหาราคาขายกำไรและขาดทุนสวัสดีค่ะหนูชื่อฟักข้าวนะคะวันนี้หนูมากับเพื่อนๆวันนี้หนูพาเพ,เพื่อนมาเที่ยวที่ร้านน้ำฟักข้าวค่ะเพวกเราจะมาลองทำน้ำฟักข้าวกินกันค่ะอุ๊ยวัตถุดิบทำน้ำฟักข้าวหมดเราจะทำอย่างไรดีนะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีละ่ะฟักข้าวโอ้หรือว่าเราไปลองหาวัตถุดิบที่ร้านกันดีกว่าเราได้วัตถุดิบกันมาครบแล้วแหละมีผลฝักข้าวเกลือและน้ำมะนาว ต่อไปเราไปลองคำนวณหาราคาต้นทุนกันดีกว่าฝักข้าวซื้อผลฝักข้าว5ผลราคา200บาทซื้อน้ำมะนาวราคา64บาทซื้อเกลือราคา6บาทและขายน้ำฝักข้าวได้8 0 0บาทต่อวันขายน้ำฝักข้าวได้กำไรหรือขาดทุนจากโจทย์ราคาต้นทุนได้แก่ซื้อผลฝักข้าว5ผลราคา200บาทซื้อน้ำมะนาวราคา64บาทซื้อเกลือราคา6บาท ราคาต้นทุนเท่ากับ270บาทถ้าราคาขายมากกว่าราคาต้นทุนการขายในครั้งนั้นจะได้กําไรถ้าราคาขายน้อยกว่าราคาต้นทุนการขายในครั้งนั้นจะขาดทุนแทนค่าจากสูตรราคาขาย800บาทลบราคาต้นทุน270บาทเท่ากับได้กําไร530บาท เพราะฉะนั้นคาตอบก็คือราคาต้นทุน270บาทฟักข้าวขายน้ำฟักข้าวได้กําไร530อบาทนั่นเองค่ะแต่บางวันข้าวัตถุดิบของการทําน้าฟักข้าวแพงมากแถมยังขายได้น้อยฟักข้าวซื้อผลฟักข้าวราคา390บาทซื้อน้ามะนาวราคา100บาทซื้อเกลือราคา10บาทขายน้ําฟักข้าวได้460บาทการขายในครั้งนี้ฟักข้าวได้กําไรหรือขาดทุนการหาราคาต้นทุนได้แก่ซื้อผลฟักข้าว5ผล ราคา390บาทซื้อน้ำมะนาวราคา100บาทและซื้อเกลือราคา10บาทเมื่อนำมารวมกันร,ราคาต้นทุนเท่ากับ500บาทการขายในครั้งนี้ราคาขายน้อยกว่าราคาต้นทุนการขายจึงขาดทุนค่ะซึ่งราคาขายน้อยกว่าราคาต้นทุนอยู่40บาทเพราะฉะนั้นขาดทุน40บาทค่ะ เพราะฉะนั้นคําตอบก็คือราคาต้นทุน500บาทฟักข้าวขายหนาฟักข้าวขาดทุน40บาทนั่นเองค่ะลองไปทบทวนการหาราคาต้นทุนกําไรขาดทุนกันด้วยนะคะและอย่าลืมแวะมาอุดหนุนน้ำฟักข้าวที่ร้านของฟักข้าวด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย